บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษานักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ ที่เราจะได้รับเชิญค่ะ วันนี้จะเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณภัทรพันธ์ดอกจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันการฆ่าตัวตายนะคะ
ค่ะ ทุกวันนี้เอ่อทุกปีเนาะเราจะมีวันวันหนึ่งที่เราจะตั้งให้เป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะคะ ซึ่งก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ
เป็นวันที่ สิบ กันยายนของทุกปีค่ะ
ค่ะ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับวันวันนี้เนี่ยเพราะอะไรคะ
ค่ะ เนื่องจากว่านะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้กำหนดให้วันที่ สิบ กันยายนนะคะ เป็นวันฆ่าตัวตายโลก เป็นสากลนะคะ ซึ่งทั่วโลกนะคะ กำหนดร่วมกันกำหนดวันนี้ เพื่อให้ทั่วโลกนะคะ ได้ตระหนักถึงสถานการณ์การฆ่าตัวตายค่ะ
ค่ะ สถานการณ์การฆ่าตัวตายของไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จากสถิตินะคะ ปี หกสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนสิงหาคมมานี้นะคะ สถานการณ์การฆ่าตัวตายของประเทศไทยนะคะ พบว่ามีอัตราสูงถึงร้อยละ สิบจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นข้อมูลจากศูนย์ป้องกันการฆ่าตัวตายระดับชาตินะคะ โดยช่วงนี้เกี่ยวข้องกันนะคะ กับช่วงภาวะสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยเราพบว่ากลุ่มเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายในช่วงนี้นะคะ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง ได้แก่กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ โรคเรื้อรังนี้นะคะ ก็ได้แก่โรคเบาหวาน ความดัน โรคตับ โรคไต เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีการจัดการโดยให้โรงพยาบาลที่ผู้ป่วยไปตรวจนะคะ ช่วยคัดกรองความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังพบว่ามีกลุ่มผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยยังมีความเสี่ยงในการที่จะฆ่าตัวตายอยู่ ค่ะ ส่วนกลุ่มที่สอง กลุ่มผู้ป่วยทางจิตเวชค่ะ อาทิเช่น ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า รวมถึงผู้ที่มีปัญหาการใช้สุราอย่างต่อเนื่องค่ะ และก็เป็นผู้ป่วยที่เคยรักษาในโรงพยาบาลนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยพบว่ามีการฆ่าตัวตายเนี่ยร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์ นะคะ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็จะได้รับการดูแลติดตามค่ะ ถ้าเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไป หรือว่าโรงพยาบาลจิตเวชค่ะ
ค่ะ
เราติดตามเพื่อไม่ให้เขาไปทำการฆ่าตัวตายซ้ำนะคะ หลายคนนะคะ เคยฆ่าตัวตายแล้วยังไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมีการฆ่าตัวตายซ้ำอีกค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ เอ่อ ทางโรงพยาบาลก็จะคอยติดตามเหมือนกันเนาะว่า เอ่อ เขาจะมีอาการยังไงต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และกลุ่มที่สามเนี่ยค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่เราให้ความสำคัญเหมือนกันนะคะ คือเป็นกลุ่มที่มีประวัติการฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองมาก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยป่วยจิตเวชเลยนะคะ หรือว่าไม่เคยป่วยโรคเรื้อรังทางกายเลย แต่กลุ่มนี้เนี่ยที่มีประวัติการฆ่าตัวตายแล้วได้รับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ได้รับการนำส่งโรงพยาบาลแล้วรอดชีวิตเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มสำคัญที่เราติดตามค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็น สาม กลุ่มที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะ สำคัญมากเลย ถ้าหากว่าเราเห็นว่ามีใครในชุมชนหรือว่าในครอบครัวนะคะ ที่เคยมีประวัติพยายามฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตนเองแล้วนะคะ เราจะต้องติดตามต่อเนื่องนะคะ เพราะกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองซ้ำได้อีกค่ะ อาจจะนำไปสู่การฆ่าตัวตายสำเร็จได้ค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าเป็นห่วงมากๆในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เรารู้สถานการณ์ปัจจุบันแล้ว แล้วคาดว่าในแนวโน้มล่ะคะว่าต่อไปจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ แนวโน้มนะคะ ในอนาคตเนี่ย ที่น่าสนใจเลยกลุ่มที่ไม่เคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ ที่น่าเป็นห่วง ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรัง หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเวช หรือกลุ่มที่ใช้สุราและยาเสพติดนะคะ กลุ่มเนี้ยยังอยู่ในความดูแลของกระทรวงสาธารณสุข หรืออยู่ในระบบสาธารณสุขอยู่นะคะ แต่หากเป็นประชาชนทั่วไปที่เขาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
น่าเป็นห่วง เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะคะว่าเขาจะมีความคิดฆ่าตัวตายได้เมื่อไหร่นะคะ ซึ่งมีแนวโน้มพบว่ามากขึ้นนะคะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ยิ่งสำคัญเลยค่ะ เช่นในกลุ่มที่มีปัญหาภาวะเศรษฐกิจนะคะ เช่นผู้ที่ตกงาน ขาดรายได้ มีปัญหาหนี้สิน อย่างนี้เป็นต้นค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยเราถือว่าอยู่นอกระบบสาธารณสุขนะคะ ก็คือยังไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะ แต่เป็นประชาชนทั่วไปของเรานี่แหละ ที่เราเป็นห่วงค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ กรมสุขภาพจิตเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะซึมเศร้า เกิดความเครียดสะสม และนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ค่ะ อย่างเช่น กลุ่มเจ้าของกิจการนะคะ ที่จะต้องปิดกิจการลง อาจจะในช่วงล็อกดาวน์ หรือว่าช่วงที่มีมาตรการเข้มข้นในการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ หรือว่าจะกลุ่มแรงงานค่ะ ที่จะต้องถูกเลิกจ้างไปนะคะ กลุ่มโรงงานต่างๆนะคะ ที่จะต้องปิดโรงงาน ในส่วนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าขาดรายได้ไปแล้ว บางคนได้รับผลกระทบเยอะมากนะคะ แล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะ ก็จะนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเราพอจะมี อ่า แนวทางหรือการช่วยเหลือหรือการป้องกันการฆ่าตัวตายยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เรื่องปัญหาสุขภาพจิต หรือว่าปัญหาการฆ่าตัวตายเนี่ย เราก็จะมองว่าเป็นเรื่องของโรงพยาบาล หรือเป็นเรื่องของสาธารณสุขเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ระยะหลังมานี้นะคะ กรมสุขภาพจิตค่ะ ได้ขอความร่วมมือค่ะ ไปถึงภาคส่วนต่างๆนะคะ ที่อยู่นอกระบบสาธารณสุขได้แก่ แรงงานจังหวัดค่ะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด สำนักงานประกันสังคมเป็นต้นค่ะ รวมถึง เอ่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่เรามีคอนแทคไปหานะคะ เพื่อร่วมกันนะคะ เป็นภาคีเครือข่ายในการป้องกันการฆ่าตัวตายค่ะ เพราะว่าเราก็จะสังเกตได้ว่ามีทุกอาชีพนะคะ หลากหลายอาชีพที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายในยุคปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เห็นว่ามีเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันหนึ่งที่ช่วย อ่า ด้านการสำรวจจิตใจตัวเองด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้คุณภัทรพันธ์อธิบายให้ฟังดีกว่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ กรมสุขภาพจิตเนี่ย ออกแบบนวัตกรรมหลายอย่างขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ให้คำปรึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ อินโฟกราฟิกต่างๆนะคะ ที่จะทำให้ ประชาชนได้เข้าถึงการประเมินตนเองนะคะ เพื่อป้องกันการฆ่าตัวตาย และล่าสุดนี้ค่ะ กรมสุขภาพจิตได้จัดทำนะคะ แอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่า Mental Health Check-in นะคะ เพื่อตรวจสุขภาพใจค่ะ สำรวจผู้ที่มีภาวะเครียดนะคะ ซึมเศร้าค่ะ ภาวะหมดไฟ และเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายค่ะ โดยออกแบบออกมาเป็น คิว อาร์ Code นะคะ ซึ่งสะดวกสำหรับผู้คนสมัยใหม่นะคะ ที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code ไปแล้วเนี่ย แบบประเมินทั้ง สี่ ด้านนะคะ ก็จะขึ้นมา ในส่วนแรกเราจะขอให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวที่เป็นข้อมูลที่สามารถใส่ได้นะคะ ที่ไม่ใช่เจาะจง อ่า ชื่อบุคคลนะคะ
ค่ะ
ขอให้แค่ประเมินตนเองได้ค่ะ ก็อาจจะมีอายุอาชีพนะคะ แล้วก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือไม่นะคะ หรือว่าเป็นประชาชนกลุ่มไหนค่ะ รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ ที่เราอยากให้ประเมิน Mental Health Check-in นี้นะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยบุคลากรทางการแพทย์หรือว่ากลุ่มอาชีพที่จะต้องรับภาระหนักในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็อาจจะมีภาวะหมดไฟหรือว่าภาวะเบิร์นเอาท์ในการทำงานได้นะคะ
ค่ะ สมมุติว่า อ่า ประเมินมาแล้ว เอ่อ คะแนนที่เราได้เนี่ยน้อยมาก แล้วก็มีภาวะเสี่ยงจะต้อง อ่า แอปพลิเคชันนี้จะช่วยยังไงคะ
ค่ะ ข้อมูลนี้นะคะที่ประชาชนได้ประเมินไปแล้วนะคะ ก็จะถูกส่งต่อไปที่ทีมสุขภาพจิตค่ะ ที่ทีมที่เตรียมให้คำปรึกษานะคะ ซึ่งจะช่วยให้คำปรึกษาได้นะคะ แล้วก็ลดผลกระทบดังกล่าว โดยจะมีระดับคะแนนนะคะ ถ้าหากว่ามีระดับคะแนนอยู่ในระดับปกติ ไม่ได้มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเครียด หรือว่าซึมเศร้า หรือมีภาวะหมดไฟ หรือเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนะคะ ก็จะไม่ได้มีการส่งข้อมูลไปนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีภาวะเสี่ยงที่ขึ้นเป็นระดับสีแดงนะคะ ข้อมูลนี้จะถูกส่งให้ทีมสุขภาพจิตทันทีค่ะ และจะมีช่องให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ไปเพื่อให้ทีมสุขภาพจิตของเราได้โทรติดต่อกลับไปหาท่านเพื่อให้การช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ ก็คือถ้าเราต้องการความช่วยเหลือเนาะ ก็กรอก สามารถกรอกข้อมูลส่วนตัว แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพื่อให้ทีมงานเราโทรกลับไปได้
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุง กรมสุขภาพจิต ตอน ข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง หากเราได้ยินประโยคของคนใกล้ตัวเราพูดว่า
ฉันจะอยู่ไปทำไม ไม่มีทางที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรอก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรโดนตำหนิ ฉันทนรับมือกับมันไม่ไหวอีกแล้ว ฉันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครสนใจฉันเลย ถ้าเราจากโลกนี้ไป คงจะจบปัญหา
ทีมสุขภาพจิตเขตหนึ่งขอรวบรวมนำเสนอความรู้บันไดแปดขั้นเพื่อป้องกันความคิดฆ่าตัวตาย หนึ่ง ปัญหาความคิดฆ่าตัวตายของเราเป็นเรื่องที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลืออย่างจริงจัง สอง การขอความช่วยเหลือบอกคนใกล้ชิดเวลาเราไม่สบายใจช่วยลดความรู้สึกทุกข์ใจได้ สาม หัวใจมีหูผ่านการฟังอย่างตั้งใจและให้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสามารถช่วยลดความเสี่ยงคิดฆ่าตัวตาย สี่ หากคนใกล้ตัวเรามีความคิดทำร้ายตัวเองครอบครัวควรเก็บสิ่งของที่คิดว่าอันตรายต่อการทำร้ายตนเอง ห้า ชวนคนที่มีความคิดทำร้ายตนเองได้ออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและชุมชน หก คนใกล้ชิดสามารถสะท้อนความรู้สึกดีๆและพร้อมเสนอทางเลือกด้านบวกเพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงทำร้ายตนเอง เจ็ด เรื่องที่เราไม่สบายใจเราสามารถไว้ใจคนใกล้ชิดตัวเราที่พร้อมให้ความช่วยเหลือได้ แปด คนที่คิดทำร้ายตนเองเรามีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่หากเรายังรู้สึกเครียดกังวลมากนอนไม่หลับ เบื่อหงุดหงิดง่ายมีอารมณ์เศร้าและคิดทำร้ายตนเองสามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สาระดีๆโดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิตปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตโทร หนึ่งสามสองสาม ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด สิบเก้า กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า ความเครียดและความกังวลกับโควิด สิบเก้า สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด สิบเก้า โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะแล้วก็ยังอยู่กับคุณภัทรพันธ์ดอกจันค่ะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เรามาพูดถึงกันเรื่องของ สิบ กันยายนค่ะวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะคะช่วงแรกพูดคุยกันไปแล้วบ้างเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะแล้วก็เราจะช่วยเหลืออย่างประชาชนที่ มีความคิดที่อยากฆ่าตัวตายหรือว่าอยากตรวจสุขภาพใจกับแอปพลิเคชัน Mental Health Check-in นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการป้องกันการฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะ กรมสุขภาพจิตให้ความสำคัญกับการใช้วัคซีนใจในชุมชนค่ะ การใช้วัคซีนใจในชุมชนนะคะ เราจะมีสโลแกนว่า สี่สร้างสองใช้ค่ะ สี่สร้างสองใช้นะคะ สร้างที่หนึ่งคือสร้างชุมชนให้ปลอดภัยนะคะ สร้างชุมชนให้ปลอดภัยอย่างไร ก็คือให้ปลอดภัยจากสถานการณ์การฆ่าตัวตายนะคะ คนในชุมชนของเราเนี่ยไม่ควรจะมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นนะคะ สร้างที่สองนะคะ คือสร้างชุมชนให้สงบค่ะ สร้างชุมชนให้สงบโดยที่ไม่ให้มีเรื่องบาดหมางใจทุกข์ร้อนใจเกิดขึ้นในชุมชนนะคะ สร้างที่สามคือสร้างชุมชนให้มีความหวังค่ะ เรามีหลายโครงการนะคะ ที่ทำให้ชุมชนมีความหวัง แล้วก็มีการร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ที่จะป้องกันการฆ่าตัวตาย สร้างที่สี่ค่ะ ชุมชนเข้าใจและให้โอกาสค่ะ หากคนในชุมชนของเรานะคะ มีการลงมือทำร้ายตนเองหรือฆ่าตัวตายนะคะ อยากให้คนในชุมชนเนี่ยมีความเข้าใจในตัวผู้ที่ฆ่าตัวตาย แล้วก็ให้โอกาสนะคะ ไม่ตีตรานะคะค่ะ โดยใช้ศักยภาพชุมชนค่ะ และสายสัมพันธ์ของคนในชุมชนที่มีอยู่นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ทีมงานอสมในชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเข้มแข็งมากเลยค่ะ ซึ่งอสมจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นส่วนร่วมที่จะทำให้เกิดการป้องกันการฆ่าตัวตายในชุมชนได้ค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ เราอาจจะไม่กล้าที่จะพูดถึงเรื่องการป้องกันการฆ่าตัวตายในชุมชนมากนักนะคะ เราอาจจะได้ยินเพื่อนบ้านบางคนพูดว่าท้อแท้ใจไม่อยากอยู่แล้ว ชีวิตไม่มีคุณค่านะคะ เราอาจจะไม่กล้าเข้าไปให้คำปรึกษาไม่กล้าเข้าไปถามถึงรายละเอียดนะคะ แต่ต่อไปนี้อยากให้ชุมชนนะคะ ช่วยกันให้เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะว่าเมื่อเขาให้สัญญาณเตือนส่งสัญญาณมาแบบนี้แล้ว เราต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะ เป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะคะ ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าชุมชนนี่ก็เป็นส่วนสำคัญหลักในการช่วยดูแลคนในชุมชนกันเองด้วยนะคะ
ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีหลักสามสออีกนะคะ เพื่อใช้ในการสอดส่องมองหาใส่ใจรับฟัง ส่งต่อเชื่อมโยงนะคะ หลักสามสอนี้จะช่วยส่งเสริมป้องกันการฆ่าตัวตายได้อย่างยั่งยืนค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สอที่หนึ่ง สอดส่องมองหาผู้ที่มีความคิดทำร้ายตัวเอง หรือผู้ที่ส่งสัญญาณเตือนในการฆ่าตัวตายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มองหาใครบ้างนะคะ เรามีสิบสัญญาณเตือนนะคะ ที่ชัดชัดๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ สังเกตได้ง่ายคือ คนที่หนึ่งนะคะ คนที่มีการประสบปัญหาชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องเศรษฐกิจก็ตามนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่หนึ่งนะคะ สัญญาณเตือนที่สอง บุคคลที่ใช้สุราหรือว่ายาเสพติดค่ะ คนที่ใช้สุราหรือยาเสพติดโดยส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีปัญหาในชีวิตนะคะ ถึงจะตัดสินใจใช้ยาและสารเสพติด ในส่วนนี้เราก็ต้องระวังค่ะ
ค่ะ
สัญญาณเตือนที่สามค่ะ มีประวัติคนในครอบครัวเคยฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตนเองค่ะ เนื่องจากว่าการฆ่าตัวตายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบค่ะ เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่เหมาะสม บางคนเคยเห็นนะคะ บุคคลในครอบครัวเนี่ย เคยฆ่าตัวตายทำร้ายตนเอง ก็อาจจะมีโอกาสทำตามได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ แยกตัวไม่พูดกับใคร ถ้าหากว่าเราเห็นคนรอบตัวเราเนี่ย เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เริ่มแยกตัวไม่พูดกับใคร นี่ก็ให้ระลึกได้เลยว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของการฆ่าตัวตายนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นภาวะนอนไม่หลับค่ะ ถ้าหากว่าเราพบว่าคนใกล้ชิดนะคะ นอนไม่หลับติดต่อกันมากกว่าสามคืนขึ้นไป นี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วค่ะ ว่าเขาจะต้องมีเรื่องในใจและเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายค่ะ ข้อที่หกนะคะ หน้าตาเศร้าหมอง จากคนที่ร่าเริงปกติ กลับเปลี่ยนไปเป็นหน้าตาเศร้าหมองนะคะ ก็ขอให้เฝ้าระวังไว้ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ชอบพูดว่าอยากตายนะคะ ถ้าหากว่าเราได้ยินใครที่พูดว่าอยากตาย อาจจะแค่ครั้งเดียวนะคะ เราจะต้องเข้าไปถามและให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ ว่าเขาเกิดปัญหาอะไร มีปัญหาอย่างไรให้เราช่วยบ้างนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ มีอารมณ์แปรปรวนค่ะ เดี๋ยวก็อารมณ์ดีนะคะ เดี๋ยวก็ซึมเศร้าค่ะ บุคคลกลุ่มนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงค่ะ ว่าเขาจะมีความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ เคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายซ้ำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสัญญาณเตือนที่สิบค่ะ มีการวางแผนฆ่าตัวตายไว้ล่วงหน้าค่ะ บางคนเราจะพบเห็นว่าเขาจะเขียนจดหมายค่ะ เตรียมตัวไว้ เขาจะแบ่งสมบัติไว้ เขาจะเขียนว่าเขาจะยกสิ่งของสิ่งนี้ไว้ให้ใคร เขาจะบอกว่างานศพจะต้องจัดแบบไหนนะคะ หรือเขาก็จะบอกว่าเขาจะใส่ชุดไหน เมื่อถึงวันที่เขาเสียชีวิตนะคะ เหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนทั้งหมดเลยค่ะ เราทุกคนจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังค่ะ
ค่ะ คนใกล้ชิดก็ต้องช่วยดูแลช่วยสอดส่องด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันที่สองล่ะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราสอดส่องเจอแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่สอง เราจะต้องใส่ใจรับฟังค่ะ สอที่สองนะคะ เราจะต้องฟังด้วยความเข้าใจค่ะ ชวนพูดคุยให้ระบายความรู้สึก ไม่ตำหนิหรือวิพากษ์วิจารณ์นะคะ โดยการรับฟังอย่างใส่ใจ เป็นวิธีการที่สำคัญ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากค่ะ บางคนนะคะที่เขามีปัญหา บางทีเขาไม่ได้ต้องการให้เราให้คำปรึกษา หรือว่าให้เราเป็นฝ่ายพูดฝ่ายเดียวนะคะ บางทีขอแค่เขาได้ระบายความรู้สึกค่ะ ขอแค่เขาได้พูดปัญหาของเขาออกมานะคะ แค่นั้นเองก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เขาไม่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายได้นะคะ
ค่ะ
เราจะทำยังไงถ้าหากว่าเราจะต้องรับฟังนะคะ คนที่มาระบายความรู้สึกนะคะ หรือว่าเมื่อเราสอดส่องเจอแล้วเนี่ย เราจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ข้อแรกสำคัญมากเลยค่ะ แสดงความเต็มใจช่วยเหลือนะคะ ให้คำแนะนำอย่างจริงใจนะคะ เราจะไม่พูดประโยคที่ประชดประชันนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สองค่ะ ขอให้ยอมรับว่าสิ่งที่เขาโพสต์หรือว่าเขาพูดนะคะ เดี๋ยวนี้มีโพสต์แบบโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าพูดออกมาเนี่ยนะคะ มันเป็นปัญหาของเขาจริงๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ ข้อที่สามคือเราจะต้องให้กำลังใจค่ะ และก็ให้บอกว่าปัญหานั้นน่ะสามารถแก้ไขและก็ผ่านไปได้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นโพสต์ในโซเชียลมีเดียเราอาจจะพิมพ์ข้อความให้คำปรึกษาปลอบใจให้มีสติค่อยๆคิดหาทางแก้ไขนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะชักชวนให้มาทำอย่างอื่นค่ะ ส่วนสอที่สามนะคะ คือการส่งต่อเชื่อมโยงค่ะ ค่ะ เรามีหน่วยงานนะคะ ที่จะให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มนี้นะคะ เราจะต้องเมื่อเราพบแล้วว่าบุคคลนี้เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย ขอให้ส่งต่อมาที่กรมสุขภาพจิตค่ะ โดยมีสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ให้คำแนะนำอยู่ค่ะ และมี Mental Health Check-in นะคะ เบื้องต้นเลยให้เขาไปประเมิน Mental Health Check-in ในเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ยังมีสมาคมสมาริตันที่ป้องกันการฆ่าตัวตายอีกด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับสถานการณ์การฆ่าตัวตายในปัจจุบัน แล้วก็วิธีการป้องกันแล้วก็การช่วยเหลือนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณภัทรพันธ์ดอกจันทร์พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี